กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง อ่า เอฟ ซี เบิดทุกคน เพราะว่าสิอยู่ภายในแล้วก็ต่างประเทศเนาะแม่สมหวังก็ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องแม่สมหวัง Channel มื้อนี้ก็ได้มานอนเฝ้าน้องอยู่โรงพยาบาลเนาะ อ่าได้มานอนเฝ้าเพิ่นเป็นเทื่อที่เทื่อที่หยังก่อน เทื่อที่สองทุกคน อ่าแม่สมหวังมานอนเฝ้ากับแม่ตู้สองคนเนาะ คืนวานนี้กับคืนมื้อก่อน พ่อตู้กับแม่ตู้นอนสองคน แม่สมหวังก็ได้นอนพักสองคืน คืนมื้อนี้ก็ได้นำมานอน เปลี่ยนพ่อตู้เนาะ ให้เพิ่นมานอนพักผ่อน อ่าใกล้สิค่ำแล้ว แม่สมหวังก็มาก็แต่ห้าโมงแลง ย้านเนาะมันมืด เดี๋ยว มันมืดสิย้าน ย้านทั้งโจรย้านทั้งผี อาการเพิ่นก็ ไข้แน่แล้วหน้าตาสดชื่น เนาะทุกคน ยังแต่บาดแผล ยังบ่ทันแห้งคัก ยังมีน้ำซึมออกมา คือว่าแล้วเนาะหากะได้สามมื้อ สวกเนาะปาดเอาเหล็กทั้งอันออกมา สิให้มันแห้งไวก็บ่แห้งแล้วเนาะ <laughs> หาก็ได้สามมื้อ โดย แม่สมหวังก็มาเฝ้าเพิ่นมาเบิ่งเพิ่นเนาะ โดยมาเป็นกำลังใจให้เพิ่น โดย อ่า ทางให้พ่อตู้พักผ่อน อืม
เราชื่อเนาะอีตา
ฮะ
เราว่าชื่อตา
ว่าอะไร
เราฝนตกอุ้ยว่าฝนตกได้ดี
โอ้
ก็มาตัวหัวแรงเหรอ
<laughs> เออ
โอ้
ป่วยบ่
โห
หนาวไหม
โอ้ก็หนาวแล้วเฮ้ยจนลุกบ่งงบ่แงง
<laughs> ฝนพระแล้ว
โอ้ อืม นั่งโพดโพดแล้วหนาว หมายสิเคยฝนตกเนาะ ให้สิคิดว่าฝนสิตกว่ะ มันแม่นบ่บ่ลุกนี่เปียกบ่ได้นี่มันปะผ้าเขา
ฝนพระแล้ว
ตานี่ ตานั่นเรื่องหอมเหยาะโลด อืม
อืมไฟฟ้ากระดับอ่ะ ไป บ่ โอเคก็เกี่ยวบ่กับไฟฟ้าบ่โอเคก็เกี่ยวไฟฟ้าบ่
โอ้เกี่ยวแล้ว
อืม ไฟฟ้าดับปึ๊กเลย
เออ ผมบอกว่าขึ้นเงินให้กันแน่เพิ่นของโทรศัพท์กันก็ มันก็ย้านคือกันแล้ว โอ้มันหมด
มันหนาวจะบ่โชคจน ฮะ
นี่ว่าผู้เองอะโกงหัวผม
อืมคืนเดียวบ่ผ่ามัน
สอง
แน่ไฟฟ้ามาล่ะ อ้าวตัวฟ้ายังดังเพิ่มอยู่ <coughs>
บอกว่า ต้มน้ำให้ เอา
ยังเช้าอยู่เลย นอนต่ออีกคุณยายล่ะ
เอาต้มน้ำประเภทไหม
อืม
ก็จับ
เออ
ตีนมันบ่ตุ้ม
<laughs>
เป็นยังคือบ่ตุ้ม
อ่ะดูผมว่าตุ๊บ
ไม่ได้อยู่ไปมันอยู่นี่นะ
เดี๋ยวพี่ว่าฝนพระมันเคยเราบ่ได้ตุ้มนะยันผ่าเปียก
เอาไปมากิน
อืมใช่แม่
ยันฝนผ้ายันผ่าเปียกต้องเห็นชีวิตเอ้า
ยันผ่าเพื่อน อืมแพงผ่าก็ตีนเราอีก
เอาพอไปตุ่มวานนี่เด็กลงไปจะกระเรียน ยังชุดตีนวะ เด็กเด็กตีนก็ผ่ามันยังเด็กมันอยู่แบบ เฉยเบิ่งวันนี้เอาขึ้นเราก็ได้ เด็กตีนเอาคุณยาวยาวยาวยิงเดิน เดินเลย
สุข หลับ หลับแล้ว อ๋อตัว <coughs> น้ำจนอัง <coughs> เอ้า
นี่เนี่ย ไม่ว่าอยู่คนตกเลยว่าไม่ไข่ไอ้ ข้อบาดเลย
เจ้าว่า
แม่ตันตังขึ้นรถ ไอ้กินได้กลุ่มกลุ่มนะ นี่
แจ้งแล้ว ห้าโมง
มันเป็นเราเรียนจะพัฒนา จะ
ห้าโมงแล้ว
พัฒนา คนงานคนเมื่อยที่เอาเอาเงินมา
อ๋อแต่น้ำยังบ่บก
น้อย
น้ำยังอ่างเอิงเลิงอยู่
มันถูกไปแล้ว
มองนี่ก็
เอาเขาว่า เดี๋ยวถูกไปแล้วมาบ้านเขาถูกแล้ว บ่มากก็ยากว่า ตายไม่ตาย มันถูกว่า ช่วงเข้าเลย
อืมแม่ตู้มาแต่อุ่นข้าวแล้ว ข้าวกินบ่เบิดแล้วเอาไปอุ่น จักหน่อยเพิ่นเมื่อแล้วแม่สมหวังก็ แจ้งก่อน เออ กินแล้วแหละ อืม <laughs> โอ้ มันสิกินหยัง
เปล่าปวดท้อง
ของน้ำบ่ ของน้ำบ่
ด้วย
อ่า ตอนนี้แม่สว่างก็ได้ตื่นนอนเป็นที่เรียบร้อยเนาะทุกคน แจ้งแฮงเลยเด้ นี่ เทิงฟ้าสลัวเสลียแล้วเนาะ ส่วนทางนี้ก็ คนหลาย ลุกหาหุงข้าวหุงน้ำ ส่วนหลายอยู่นี่มีแต่ อ่า เฮ็ดกินเองเนาะ เฮ็ดกินเองหุงข้าวกินเอง จะได้ประหยัดลงไปอีกกันเด้ อ่า มื้อนี้ตื่นมาไข้แหน่มื้อนี้บ่เจ็บหัวปานใด มื้อก่อนมาเฝ้าเพิ่นเนาะตื่นมาเจ็บหัว จน กลับเมื่อบ้านก็ยังเจ็บหัวอยู่ จนถ้าได้นอน มื้อนี้ไข้แหน่มัน ฝนตกเด้นอนหลับคักเด้ อากาศเย็น ฝนตกเมื่อคืนนี้เนาะ ตกบักแห้งๆ ผ้าเข้ามาเปียกเบิดไฟฟ้าก็ได้ <laughs> ที่ทางบ้าน เอฟ ซี ตกคือกันบ่เนาะ โอเคเนาะทุกคน สำหรับคลิปนี้ อ่าแม่สว่างก็จะได้ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้ก่อนเด้อเนาะทุกคน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ อ่า แม่สว่างก็จะได้กล่าวคำว่าสบายดีสบายดี บ๊ายบาย